หวายนะฮะอันนี้เป็นหวายป่าครับผม นี่ นะพี่น้องเคยกินบ่ <laughs> หวายป่าหวายหัวไหมนะฮะมันเกิดอยู่ป่าเด้อพี่น้องเด้อ มันไม่แม่นหวายไอ้ ที่มันกินหมากเอ๊ะอันนี้มันเป็นหวายอยู่ในป่าเลยครับผมนี่ โอ้ขมเป็นตะนายเลยพี่น้องนะหากินยากครับผม นี่ แม่ผมกำลัง บอกอยู่ <laughs> แม่ผมกำลังบอกครับผม หัวบอกง่ายๆแบบนี้เวลาเวลา เขาเฮ็ดออกมาแล้วได้น้อยๆนะพี่น้องนะฮะเป็นเรื่องธรรมชาติครับผม ของหากินยากเด้อนี่เด้อ นี่ ค่อยๆปอก เอาปอกปอกให้เรื่อยๆจากอันเนี้ย ปอกแล้วก็ซ่อมจากอันนี้นะเด้อ นี่ครับผม อันนี้กำลังซ่อมนะเอิ้นซ่อม ซ่อมมองแก้มันออกนะฮะซ่อมมองแก้มันออก นี่ นี่ครับผม
เดี๋ยวเขามาจิ้มแจ่ว
เดี๋ยวน้อยๆนะนี่พี่น้องนะฮะ เดี๋ยวบ่หลายครับผมนะฮะมันจะเอาเอาประมาณนี้นะแต่ว่าขมเป็นตะไนนะผมบอกไว้ก่อนเด้อนี่ แกงแซ่บๆนี่พี่น้องเอาพี่น้องนะฮะหลังจากที่เราทำการสับกงสับไก่เรียบร้อยนะฮะเราใส่น้ำมันหยอดลงไปอย่างหน่อยนะจะใส่หลาย <coughs> โอ้ เอา ลงไปคั่ว อันนี้คือเครื่องนะฮะที่เขาจะเฮ็ดแกงมื้อนี้นะฮะมันสิออกแนวแบบ อ่าอ่อมไก่ไส้ไหวนะพี่น้องนะครับคือกัน นะฮะคือกันแต่ว่ามันจะตัวแปรที่มันเฮ็ดให้แซ่บก็คือเป็นตัวนี้ นะฮะเป็นน้ำยานางครับผม ปั่นเรียบร้อย ปั่นตำคั่นแซ่บๆเอา ใส่แบบโคโลเคดีแบบนี้แหละใกล้กันเลย เอา เครื่องตู้พอ อันนี้คือเครื่องนะฮะที่เขาจะเฮ็ดแกงมื้อนี้นะฮะมันสิออกแนวแบบ อ่าอ่อมไก่ไส้ไหวนะพี่น้องนะครับคือกัน นะฮะคือกันแต่ว่ามันจะตัวแปรที่มันเฮ็ดให้แซ่บก็คือเป็นตัวนี้ นะฮะเป็นน้ำยานางครับผม ปั่นเรียบร้อย ปั่นตำคั่นแซ่บๆเอา ใส่แบบโคโลเคดีแบบนี้แหละใกล้กันเลย เอา เครื่องตู้พอ เราต้องเอาไก่ให้สุกก่อนนะเออ เขาจะใส่แบบนี้เลยบ่ได้นะฮะเพราะว่ามันสี อ่ามันสีขาวว่าตามตรงรสนะครับเขาต้องเฮ็ดไก่ให้สุกก่อน เฮ็ดไก่ให้สุกก่อนสูตรนี่นี่แซ่บ นะฮะแซ่บแต่ว่าโอ้ยอันยี่สิบกว่าปีพี่น้องนะฮะที่ที่ผมสิได้กินหวายอีกรอบนึงนะฮะตั้งแต่สมัย อ่าเขาเรียกว่าไงคือสมัยตากับยายเพื่อนยังบ่ตายครับผมนะฮะเพื่อนสิมักไปหา มาเฮ็ดให้ผมกิน นะครับเออแล้วก็ด้วยสมัยก่อนเนาะ คือพื้นที่มองที่เฮาสิไปหาเนี่ยคือมันหลายมันอยู่ตามโคกเด้อพี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาเจ้าดันป้าเบิดนะฮะด้วยปัจจัยหรือเหตุผลอย่างหลายๆอย่างนะครับผมมาเฮ็ดให้เขาเจ้ามั่งป้าหลายเติบ ก็บ่ต้องอีหยังมากมายดอกพี่น้องนะฮะก็มันอาจจะดำได้อย่างหน่อยนะ เออ ลืมเอาแช่น้ำเกลือ <laughs> ลืมแช่น้ำเกลือ <coughs> หยอดลงครับผมหยอดลงนิดหน่อย หยอดขัว หยอดขัวเขาเอื้น เอา เขาเอา ปลาแดกเอาน้ำมันเอาน้ำลงมือนะโอ้ตองขี้ปลาแดกดูมามาพี่น้องเอ้ย บ่เป็นอย่างดอกเอา โอ้ <laughs> เจ็บขี้มันรู้ เอา โอ้ยเวลาปลาแดกมันถือความร้อนก็หอมมันแล้วพี่น้องบาดนี่ เออ หอม นี่ขนาดผมไม่ได้เฮ็ดอย่างไรแค่ขัวไก่ใส่น้ำปลาแดกก็คือยังหอมแล้วอ่ะ พี่น้องมึงเอาว่ามันสุดยอดขนาดไหนความแซ่บของมันเข้ากันคักแน่ได้กับอันวายนี่ เอาเดี๋ยวเราที่มา ใส่เกลือ จะไปใส่หลายนะพี่น้องนะฮะจะไปใส่หลายเพราะว่ามันสี เขาเฮ็ดเป็นน้ำอเจาะนะเขาไม่ได้เฮ็ดน้ำไหลนะ เขาเฮ็ดเป็นน้ำอเจาะอย่างน้อยนะครับเขาก็ ใส่พอดีพอดี เอาแป้งแป้งน้อยเดียว เออ แป้งน้อยเดียว นะพี่น้องครับขวาสักพักครับผมตอนนี้หมอเริ่มใหม่แล้วนะเมืองพี่น้องเมืองหมอเริ่มใหม่แล้วครับผม นะเขาจะเอา <coughs> โอ้ย นะเขาจะเอาหมอใหม่แบบนี้แหละนะฮะ มันจะได้หอม ว่ามันว่ามันอย่างเดีย อ่าอันนี้มันเป็นสูตรนะฮะเป็นสูตรสูตรหนึ่ง นะฮะเอาหมอใหม่ๆแบบนี้เลยหอม นะฮะแล้วเราก็จะมาเติมน้ำยานางลงไปครับผม เอาน้ำยานางเติมลงไปเลยเด้อ นี่ ให้มันถ่วมไก่ เอา เอาจากไหนก็ได้เอา เดี๋ยวเอาไว้หยอดเพิ่มอีกเพื่อมันอัน อันนี้นะฮะเพื่อมันน้ำมันแห้งนะฮะค่อยเอาไว้ใส่ทีหลังอีกรอบนึงนะครับบัดนี้ก็เฮาสิมาต้มนะฮะต้มให้ อ่าไก่มันสุกนะฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมแล้วเฮาค่อยสิมาใส่เครื่องใส่หยังเพราะว่า หวายก็ใส่เวลา นะครับจากหน่อยอ่ะเฮาเอาหวายใส่เลยก็แล้วกันนะครับบ่ต้องอย่างมากมายดอกนี้ครับผม นะฮะเฮาสิบ่ใส่เบิดเด้อหวายก็ได้เฮาสิใส่ให้มันสัดส่วนให้มันได้พอดี นี่ ก็ใส่ลงไป โอ้ยบอกได้คำเดียวนะพี่น้อง บ่ต้องอีหยังมากมายดอก แกงไก่ใส่หวาย มันก็คักกันแล้วแนวเนี่ยเนาะเออ หวายก็สุกไก่ก็สุกเรียบร้อยครับผมนะฮะเฮาสิมาใส่ผักใส่หญ้าบัดเนี่ย อ่าสีมันอาจจะค่ำๆจักหน่อยนะพี่น้องเพราะว่ามันเป็นน้ำยานางเด้อ เออน้ำยานางใส่แซ่บๆ โอ้ บอกได้คำเดียวตอนนี้หอม นะฮะเอาจะเอาผักเอาหญ้าใส่ครับผมมา อันดับแรกอะ อีตู เอาตูใส่ เออ ผักขา ขากับอีตู ขาดไม่ได้เลยสองอย่างเนี่ย สองอย่างแพ็คคู่เนี่ย ตูขา เออ ตูขา ผักอีตู โอ้ยกินไปพี่น้อง เนี่ย มันคือมาสะท้านนั่น กระเพาะแท้เนี่ยเนื้อ โอ้พี่น้องมึง เรียบร้อยครับผม เอาหมอยังอุ่นๆอยู่เลย <laughs> หมอยังอุ่นๆอยู่ ขั้นต้นผมเอาเฮอะลงก่อน เพราะว่าผมอยากกินเฮอะ เออผมอยากกินเฮอะมัน แซ่บๆแกงหวายใส่ไก่ นี่ เอา ไม่ต้องเอียงมากมายดอกมือเนี่ย โอ้ย <laughs> มาพี่น้องมา โอ้ บอกได้คำเดียวพี่น้องอย่าถามว่าพี่จ้ารสชาติหวายอันป้าเป็นเป็นอะไร ขม ยี่สิบกว่าปี นะที่ผมบ่ได้อัน กินอันหวายป้าแบบนี้ อืม โอ้สะใจเด้ กินไปรู้สึกว่าคิดฮอดพ่อตู้แม่ตู้นะฮะ อืม คิดฮอดพ่อตู้แม่ตู้ผมเนี่ย เขาเจ้าตายไปแล้วอืม ตายไปตั้งแต่ปีห้าศูนย์ ปีห้าศูนย์กับปีหกกับปีห้าสองไล่กัน เขาเจ้าว่า เวลาพ่อแม่อยากหยัง หรือพ่อตู้แม่ตู้หรือตายายหรือผู้ใดก็ยายนะฮะอยากหยังซื้อให้เรากินรสนะฮะซื้อให้กินรสอืม เพราะว่า ถ้าเกิดว่ามือไหนมือนึงปั๊บเนี่ยนะฮะ มันสิได้แต่คิดฮอด มันสิได้แต่คิดฮอดกันตัว บางคนก็ยังไม่รู้นะว่ามันมีหวายประเภทนี้อยู่ครับผมนะฮะบอกเลย หากินยาก ตามที่ผมบอกกันนะ เขาเจ้ามากป้าเบิด น่ามาจูดป้าจูดนา เต็มซอสมึงดูนี่ แบบเป็นเต็มซอสเลย สำหรับคนมักบริโภคไวน์ ผมบอกได้คำเดียว ไม่มีผิดหวัง พี่น้องหลายคนนะครับถามผม เนี่ยคอมเมนต์ พี่จ้าเดี๋ยวนี้ก็ไม่เห็นกินหมักมะละเนี่ย ผมจะตอบให้ คือผมลาออกมาอยู่บ้านแล้วพี่น้องนะครับ มันหาบ่ได้ นะฮะ มันหาบ่ได้ บ่คือสมัยผม ยังอยู่อุดรนะยังอยู่ในเมืองอ่ะ อันนั้นหาง่าย เออตลาดมีซุมื้อ จอมาอยู่บ้านแล้วนี่ปุ๊บเนี่ย ตลาดแทบบ่มี นะ คนก็บ่ค่อยบริโภคกันเนาะแต่เจ้าก็จากสิเอามาขายอย่าง น้องยินเสียงลมปะ ลมแล้วก็ฝนต่อไปเนาะ โอ้แสบแสบแสบ สะใจแห้งดิ ผมว่ามันจะลมแล้วปุ่นมืดมาแล้ว ฟ้ากินแต่ฝนที่ห้ามหัว ฝนมาแล้วพี่น้อง ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว เรื่องอย่างมากมายหรอกนะฮะ พบพ่อกันเมื่อหนาว่าพี่จ่าจะพาพี่น้องเห็นอย่างแซ่บๆแบบนี้ก็สำหรับคลิปนี้แล่นหนีฝนก่อน <laughs> บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับผม